ขณะนี้ครับผมได้นั่งอยู่บนรถของตำรวจบ้านของสน.คันนายาวครับกำลังจะนำสิ่งของที่ประชาชนบริจาคครับซึ่งอยู่ด้านหลังรถนี่ฮะจะนำเข้ามาให้กับชาวบ้านที่อยู่ในถนนคูบอนซึ่งตอนนี้ครับระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนี่ฮะบางจุดตอนนี้จากเมื่อวานที่ผมได้เดินทางมาตรวจสอบครับระดับน้ำยังไม่เท่ากับขนาดนี้นะฮะซึ่งบางจุดเนี่ยระดับน้ำบางทีก็ถึงเอวได้เลยฮะ ขณะนี้ครับผมได้นั่งอยู่บนรถออฟโรดนะฮะที่กำลังนำบรรทุกน้ำดื่มครับที่ประชาชนนำมาบริจาคให้ครับนำไปให้กับทางตำรวจแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกจ่ายให้ทางชาวบ้านส่วนหนึ่งด้วยฮะจะสังเกตได้เลยครับว่าตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้นหลักของถนนคูบอนนะฮะตอนนี้ครับได้กลายเป็นคลองไปแล้วฮะ และโดยรวมสองข้างทางในขณะนี้ครับบรรดาร้านค้าต่างๆได้ปิดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะแล้วก็ อย่างเช่นหลายๆร้านครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ชาวบ้านยังขาดแคลนทั้งอาหารแล้วก็น้ำดื่มเป็นจำนวนมากซึ่งเข้ามายิ่งลึกนะฮะระดับน้ำก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ ชาวบ้านก็ต้องใช้การสัญจรต้องใช้เพียงแค่รถกระบะเพียงอย่างเดียว ก่อนที่เราจะนำน้ำดื่มไปแจกจ่ายที่ภายในซอยถนนคูบอนแล้วก็บริเวณรอบๆในพื้นที่สน.คันนายาวครับตอนนี้ครับทางตำรวจสน.คันนายาวครับได้ตั้งรับศูนย์แจ้งเหตุไว้อยู่ใต้สะพานวงแหวนตะวันออกกาญจนาภิเษกครับเพื่อที่จะรอคอยให้ประชาชนครับมาแจ้งทุกความเดือดร้อนแล้วก็รวมไปถึงมีการช่วยอพยพชาวบ้านและก็มีการรับบริจาคสิ่งของด้วยครับซึ่งตอนนี้ครับก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยมาแจ้งความในพื้นที่นี้ด้วยครับเพราะว่านอกจากนั้นในพื้นที่ของตำรวจโรงพักสน.คันนายาวตอนนี้ครับระดับน้ำได้ท่วมสูงขึ้นทำให้ตำรวจเนี่ยต้องมาย้ายศูนย์ปฏิบัติการที่ตรงจุดนี้ครับ แล้วตอนนี้การที่เราเข้าช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเราทำตรงไหนบ้างครับตอนนี้
เรามี33ชุมชนนะครับเรามี ที่พักของผู้อพยพนะครับ เช่นวัดพระยาสุเรนนะครับมีหลายแห่งอเงินเคหะนะครับเราก็มีการแบ่งกำลังเจ้าที่ไป โดยรับบริจาคแล้วเอาของสิ่งของจำเป็นไปให้นะครับจากชาวบ้านที่หรือผู้จิตศรัทธาอย่างเนชั่นเนี่ยฮะที่แจกเนี่ย เราก็แจกหลายพื้นที่และปกติว่าทางเราเนี่ยนอกนี้แล้วเรามีการรับส่งคนที่ในพื้นที่เรา ที่จะเคลื่อนย้ายไปด้วยครับผม
ตอนนี้ครับผมได้อยู่ในชุมชนเปรมฤทัยในเขตคันนายาวครับตอนนี้ระดับน้ำครับได้ประมาณหัวเข่าผมได้แล้วฮะแล้วก็ได้นำน้ำดื่มแล้วก็ทางขนมปังครับที่ทางประชาชนบริจาคครับมามอบให้กับทางชาวบ้านในชุมชนนี้ครับซึ่งตอนนี้ผมได้ร่วมมือกับทางตำรวจสน.คันนายาวครับนำรถกระบะแล้วก็รถ6ล้อครับที่สามารถเข้าไปบริจาคชาวบ้านที่อยู่ข้างในได้ครับ
ลำบากมากเลยบ้านพี่อะน้ำแค่นี้ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านพี่สาวกลางซอยก็เนี่ยแค่นี้ที่เห็นนี่แหละ บ้านพี่อยู่ไม่ได้แล้ว แค่คอ
แล้วไม่อพยพหนีเหรอพี่
ยังค่ะยังพอทนไหวกันอยู่ ยังพอเพราะพี่ทำงานอยู่ใกล้ๆไงถ้าอพยพมันก็ไม่ได้ทำงานลงไปบริษัทก็ยังไม่ปิด ดีใจมากเลยค่ะน้ำไม่มีทานกันเลยค่ะเนี่ยพวกเด็กๆก็อดอยากช่วงนี้นะมันหาซื้อยาก
บ้านคนนึงมาไม่ได้
จ้ะ เนี่ยยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยเนี่ยตั้งแต่น้ำท่วมมา
เพิ่งเคยเห็น
เนี่ยเพิ่งเห็นนี่แหละ อาหารอะไรก็หา
เพิ่งเคยเห็น
ซื้อกันลำบาก จ้าหากันลำบากมาก
เพิ่มขึ้นเมื่อคืนขึ้นมาประมาณ5 เซนได้เมื่อคืนนี้แต่ตอนกลางวันนี้ยังทรงอยู่ ยังมันจะขึ้นโดยมากมันจะขึ้นตอนเช้าเช้ามืดอ่ะ ตอนนี้มันขึ้นไม่มากเท่าไหร่ ตอนขึ้นวันหนึ่งประมาณ5 เซนอ่ะ
ตอนนี้เราต้องการสิ่งใดมากที่สุด
ก็ตอนนี้ก็เอ็มบอลละค่ะ ที่ต้องการมาบำบัดน้ำเสียตามบ้าน เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มที่จะนิ่งแล้วก็เน่าแล้ว ก็คงต้องการตรงนั้นมากที่สุดว่าตอนชาวบ้านเขาก็กำลังเดือดร้อนกันอยู่
และทั้งหมดนี้ครับก็คือความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่คันนายาวในหมู่บ้านเปรมฤทัย3นี่นะฮะลองตอนนี้ครับจากการสอบถามชาวบ้านก็บอกว่าตอนนี้ครับระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มที่จะมีกลิ่นเน่าเหม็นซึ่งชาวบ้านครับต้องการที่จะได้ EM บอลมาช่วยสกัดชะล้างของเสียภายในน้ำนี่นะฮะและตอนนี้ครับทีมข่าวระวังภัยเป็นทีมข่าวแรกที่นำสิ่งของบริจาคครับนำมามอบให้กับชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ครับและคงต้องฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาช่วยเหลือชาวชุมชนในพื้นที่คันนายาวที่ประสบอุทกภัยด้วยนะฮะบุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ